เปิดวีรกรรมสีเทา เอ็มเอกชาติ เศรษฐีจันทบุรี รวยอู้ฟู่พัวพันธุรกิจสีเทา เอี่ยวเว็บพนัน เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น คดีติดตัวเพียบ โดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังของนายเอ็มคนนี้กันค่ะ ขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดา นายเอ็มหรือนายเอกชาติมีพร้อม หนึ่งในบุคคลที่ถูกสังคมจับตามองเป็นอย่างมากในขณะนี้ นายเอ็มเป็นที่รู้จักกันในบทบาทอินฟลูคอนเทนต์สายแข่งรถชื่อดังจากจังหวัดจันทบุรี เขามักทำคลิปแนวรีวิว แนว challenge แกล้งคน อวดรวย จนทำให้เขามีผู้ติดตามบน Facebook มากถึง 300,000 คน และถ้าจะถามถึงเรื่องความรวยว่าเขาคนนี้นั้นรวยขนาดไหน เราก็ต้องขอบอกเลยว่าเขาคนนี้รวยมาก รวยชนิดที่เจ้าตัวถึงกับออกมาลั่น สวนกลับชาวเน็ตใครที่ไม่รู้อย่าพูดเยอะรวยมาจากธุรกิจสีขาวแน่นอน มีสวนทุเรียนระดับเกือบพันล้าน ร้านเครื่องมือการเกษตร ยันร้านชาบูกว่า 10 กว่าสาขา ลั่น ชาวเน็ตไม่รู้อย่าพูดเยอะ โดยจากชนวนเหตุเอ็มฟาดกลับชาวเน็ตในครั้งนี้ทำให้เพจดังอย่างอีซอขยี้แหลกออกมาเปิดเผยว่านายเอ็มคนนี้อดีตไม่ธรรมดา มั่นใจแน่เหรอว่ารวยมาจากธุรกิจสีขาว คดีติดตัวยาวเป็นหางว่าวเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นจะเอาอะไรมารวยจากธุรกิจสีขาว โดยอีซอเปิดเผยว่าในปี 2552 เอ็มโดนคดีเสพยาเสพติดให้โทษประเภท1 2 รอบติด และในปี 2555 เอ็มโดนคดีครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายทำให้ต้องติดคุกยาว จนในปี 2562 เอ็มก็มาโดนคดีเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งอีกหนึ่งรอบ ต่อมาในปี 2564 เอ็มก็โดนคดีร่วมกันมั่วสุมในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ จนในปี 2567 เอ็มก็มาโดนคดีตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต จนมาถึงล่าสุดนี้นายเอ็มเซเลบเมืองจันทร์ก็กำลังจะโดนคดีเกี่ยวกับเว็บพนัน แถมจะพ่วงด้วยคดีข้อหาหนักอย่างการค้ามนุษย์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานว่ามีมูลเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ เรียกได้ว่าประวัติสีเทาขุ่นขนาดนี้จะเอาอะไรมารวยจากธุรกิจสีขาว เล่นโดนคดีเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น โดยหลังจากข่าวเสียชีวิตของน้องแบงค์เลสเตอร์เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมานายเอ็มเอกชาติได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยผ่าน Facebook ส่วนตัว โดยระบุว่าพี่มาส่งมึงได้แค่นี้นะน้องชายไปสบายนะ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว ถึงเราจะรู้จักกันได้ไม่นาน แต่น้องนิสัยดีมาก พี่รับรู้ได้ ไม่ต้องห่วงอะไรนะ เดี๋ยวพวกพี่จะดูแลต่อให้ ชาติหน้า เรามาเป็นพี่น้องกันใหม่นะ โดยก่อนหน้านี้ชาวเน็ตได้ขุดคลิปเก่าโยงปม ท้าดวลสดเหล้าแลกเงิน โดยในคลิปนายเอ็มได้ยื่นข้อเสนอให้แบงค์ดื่มเหล้าจนหมดแก้วแบบไม่ผสม แลกกับเงินรางวัล 2,000 บาท แม้ว่าในตอนแรกแบงค์จะมีท่าทีลังเล แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจดื่มจนหมดแก้วท่ามกลางเสียงเชียร์ จากคลิปต่างๆเหล่านี้ส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมของเนื้อหาคอนเทนต์ที่นายเอ็มชอบให้น้องแบงค์เลสเตอร์ทำ โดยไม่ใช่มีเพียงครั้งเดียวที่นายเอ็มทำคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้ เพราะยังมีคอนเทนต์ให้น้องแบงค์กินเจลหล่อลื่นและดื่มเหล้าแลกเงินอีกหลายครั้ง จนมาเกิดเหตุสลดในครั้งล่าสุด โดยชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าไม่ตายวันนี้วันข้างหน้าก็ต้องตายอยู่ดี ซึ่งความรวยของนายเอ็มเอกชาติเจ้าของ2ธุรกิจยักษ์ใหญ่เมืองจันทร์เรียกได้ว่ารวยเกิน รวยชนิดที่เปลี่ยนรถทุกปีทำอาชีพอะไรก็ไม่รู้ ก่อนปี 2561 จากคนธรรมดาที่เพิ่งพ้นคุกมากลายเป็นเสี่ยเป็นเศรษฐีได้ในทันทีทำปุ๊บชีวิตเปลี่ยน รถหรูแต่ละคันราคาไม่ธรรมดา โดยทั้งนี้ทั้งนั้นตอนที่นายเอ็มกำลังถูกสังคมกดดันก็ยังมีเหล่า FC คอนเทนต์แนวแกล้งคนได้ออกมาปกป้องนายเอ็มลั่นเอ็มเอกชาติเป็นเศรษฐีสวนทุเรียนระดับเกือบพันล้าน มีรถสปอร์ตหรูคันละหลายสิบล้านหลายคัน มีสวนทุเรียนนับร้อยนับพันไร่ แต่งตัวแบรนด์เนมทั้งตัวรวยจริง ไม่พูดเยอะอย่าอิจฉา ซึ่งทำให้กระแสสังคมแตกออกเป็นสองฝ่าย มีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนนายเอ็มบอกให้นายเอ็มสู้ๆเป็นห่วงนายเอ็มและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยและสงสัยกับพฤติกรรมที่รวยแบบผิดปกติ จนต่อมาในวันที่ 28 ธันวาคม 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ได้มีการนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านของเอ็มเอกชาติ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการยึดพยานหลักฐานเพิ่มเติมคือปืน1กระบอก บัญชีธนาคาร บัตร ATM โทรศัพท์มือถือ ซิมโทรศัพท์ไปตรวจสอบหาความเกี่ยวโยงคดีหรือไม่อย่างไร อีกทั้งยังออกหมายจับศาลจังหวัดจันทบุรีในความผิดฐานกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต โดยนายเอ็มรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะควบคุมตัวไปฝากขังในศาลต่อไป ขณะที่ตำรวจไซเบอร์แจ้งข้อหาเพิ่มเติมในความผิดฐานโฆษณาชักชวนเล่นการพนัน และเตรียมสืบหาหลักฐานต่อว่านายเอ็มจะถึงขั้นเป็นเจ้าของเว็บพนันเลยหรือไม่ ซึ่งก่อนที่จะโดนเข้าจับกุมนายเอ็มเอกชาติก็เพิ่งจะเปิดตัวธุรกิจใหม่ไปเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 คือร้านชาบูเถ้าแก่น้อย สาขาชลบุรี โดยในวันนั้นก็มีชาวแก๊งเดินทางมาร่วมแสดงความยินดี รวมถึงแบงค์เลสเตอร์ด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นก็มีการถ่ายคอนเทนต์แกล้งแบงค์ด้วยการหลอกถ่ายรูปรวมหน้าป้ายร้านชาบู ก่อนจะใช้เท้าถีบศีรษะของแบงค์จนล้มกลิ้งไปกับพื้น หลังจากเกิดเรื่องสลดขึ้น ชาวเน็ตต่างก็พากันแบนร้านชาบูเจ้าดังกันยกใหญ่ และในวันที่ 25 ธันวาคม 2567 เอ็มเอกชาติก็จัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนครั้งใหญ่ขึ้น เพื่อฉลองเปิดกิจการใหม่ ร้านออมสินการเกษตรในจังหวัดจันทบุรี จำหน่ายปุ๋ย ยา และเคมีการเกษตร ซึ่งเป็นวันและสถานที่เดียวกันกับเหตุการณ์สลดของแบงค์เลสเตอร์ ซึ่งด้วยความที่เอ็มเอกชาติเป็นทั้งคอนเทนต์ครีเอเตอร์และยังเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ของเมืองจันทบุรี เขาจึงมีเงินที่จะสร้างบ้านหลังใหญ่โต มีรถหรูราคาไม่ธรรมดาจอดอยู่หลายคัน แต่ทว่าเส้นทางการเงินของเขากลับต้องถูกตรวจสอบหลังตกเป็นผู้ต้องหา คดีแบงค์เลสเตอร์ทำให้เขากลายเป็นจุดสนใจในสังคม ถูกขุดพบมีประวัติเอี่ยวชักชวนเล่นการพนันออนไลน์ รวมถึงธุรกิจสีเทาต่างๆอีกด้วย ซึ่งอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าจะเอาผิดนายเอ็มเอกชาติในข้อหาอื่นๆได้อีกหรือไม่ประการใด ด้านในเบิร์ดวันว่างๆถูกจับคาที่จนหน้าเสียการทรงตัว ตำรวจไซเบอร์แจ้ง2ข้อหาหนัก 1. ข้อหาค้ามนุษย์ โดยเป็นเหตุการกระทำเหยียบย่ำอาศัยความพิการทางสติปัญญา และ 2. ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ โดยมีที่มาจากคลิปต่างๆที่แกล้งน้องแบงค์เลสเตอร์ โดยเบิร์ดบอกกับตำรวจว่าถ้าจับผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้บวชให้แบงค์ไม่งั้นจะถูกสังคมต่อว่าเพราะพูดไว้แล้ว เรียกได้ว่าโดนรวบทั้งคู่แล้วในตอนนี้ ส่วนพวกที่เหลือคาดว่าเตรียมตัวรอโดนรวบไปตามๆกัน อินฟลูคนไหนที่ทำคอนเทนต์กับแบงค์เลสเตอร์แล้วไปรังแกเขางานนี้มีสิทธิ์ตามแม่ตั๊กป้าเบียร์บอสดิไอคอนเทวดาสามารถทนายตั้มวัยรุ่นมาเก๊า888 เรียกได้ว่าปี 2567 เป็นปีทองของการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆ จับได้แต่ผู้ต้องหาระดับบิ๊กบิ๊กด้านนโบ๊ทโอนไวหรือนายธนพลเนนตากอง คนที่อ้วกใส่หัวน้องแบงค์ออกมาสำนึกผิดเข้าร่วมงานศพและมอบ 10,000 บาท พร้อมขอขมาคุณยายเพราะทนกระแสสังคมไม่ไหวหลังถูกขุดทำคอนเทนต์อ้วกใส่หัวน้องแบงค์จนถูกรุมประนามชาวเน็ตตามต่อว่าจนทำมาหากินแทบไม่ได้โดนทัวร์ลงอย่างต่อเนื่องโดยนโบ๊ทเปิดเผยถึงการทำงานร่วมกันกับเบิร์ดวันว่างๆว่าไม่เคยทำคอนเทนต์ร่วมกันอีกเลยประมาณปีกว่าเพราะตอนนั้นทราบว่านายเบิร์ดมีแนวทำคอนเทนต์บูลลี่และกลั่นแกล้งโดยเสนอให้ทำคลิปแกล้งน้องแบงค์จึงตัดสินใจถอยออกห่างและไม่ทำงานร่วมกันอาจจะมีเจอหน้ากันบ้างตามงานต่างๆซึ่งตนได้เคยเตือนเรื่องการทำคอนเทนต์แนวนี้กับนายเบิร์ดแล้วแต่เขาไม่ฟังและยังทำต่อซึ่งตนมาทราบในภายหลังว่ามีอีกหลายคลิปที่น้องแบงค์ถูกกลั่นแกล้งและบูลลี่ด้านแม่แบงค์เลสเตอร์ทำตามคำพูดถีบยอดหน้านะโบ๊ทโอนไวลั่นแม่มีลูกชายคนเดียวพร้อมพูดกับโบ๊ทว่าไม่โกรธแม่นะแม่ทำตามคำพูดไม่ถือสาหาความนะซึ่งโบ๊ทเองก็ตอบกลับไปว่าไม่โกรธครับไม่ถือครับก่อนที่โบ๊ทจะก้มลงกราบเท้าแม่ของแบงค์ทั้งนี้แม่ของแบงค์เลสเตอร์พูดทิ้งท้ายว่ายังมีอีกหลายคนที่ต้องเข้ามากราบตีนแม่แม่มีลูกชายคนเดียวด้านหลังพระนครพูดถึงนโบ๊ทโอนไวว่าในอดีตเคยทำอะไรผิดไปวันนี้เราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบนโบ๊ทโทรมาปรึกษาผมและนโบ๊ทยอมรับผิดทุกอย่างผมชอบใจผมบอกนโบ๊ทถ้าไปงานศพแล้วโดนคนทำร้ายล่ะนโบ๊ทบอกผมว่าผมยอมโดนครับพี่หลังเพราะผมสำนึกผิดจริงๆโดยล่าสุดนายเอ็มเอกชาติในตอนแรกศาลจันทบุรีมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวในคดีประมาททำแบงค์เลสเตอร์ถึงแก่ความตายศาลชี้คดีอัตราโทษสูงพฤติการร้ายแรงพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวแต่ทว่าในภายหลังวันที่ 29 ธันวาคม 2567 ศาลอุทธรณ์ภาค 2 ให้ปล่อยตัวชั่วคราวเอ็มเอกชาติวงเงินประกัน 200,000 ติดกำไล EM ระบุการกระทำผิดเป็นการกระทำโดยประมาทไม่ใช่ความผิดอุกฉกรรจ์ผู้ต้องหามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและปปง.
ได้มีคำสั่งยึดทรัพย์เอ็มเอกชาติแล้วในขณะนี้ เพราะพบว่ามีข้อมูลเชื่อมโยงเว็บพนันจริง ด้านอีสอขยี้ข่าวลั่นปิดท้าย ขอแสดงความเสียใจกับติ่ง FC งานนี้รอดยากติดยาวแน่นอน และผบ.ตร.ก็ยืนยันอีกว่าอินฟลูคนไหนที่เคยแกล้งแบงค์โดนหมดทุกคน และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะกับเรื่องราววีรกรรมของนายเอ็มคิดว่าสุดท้ายแล้วจุดจบของนายเอ็มคนนี้จะเป็นเช่นไร หรือคิดเห็นยังไงต่างกันออกไป แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรามาเม้าท์มอยกัน และก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันนะคะทุกคน
ยังไงนะสรุปก็คือเมื่อกี้เดี๋ยวของ ยายก็คือฝั่งเราเดือนละ13,000เนอะ
3ครับ
แล้วก็ของลูกประมาณ 8,000 ใช่ไหมลูก
ของน้าเดี๋ยวผมเอง
ของน้าโอเคแล้วก็ บ้านงบล้านหนึ่ง
ครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเสร็จเนี่ยพี่ฝากเราไปเปิดบัญชี ให้ทีนะพายายไปเปิดก็ได้
มัน ให้ผมพาไปใช่ไหม
พาไปก็ดี
ได้ครับ
เองพาไปก็ดีก็ไปกระตือรือร้นในการเยียวยาหน่อย
ครับ
นะก็ไปแล้วก็ เงิน2บัญชีเหมือนที่พี่บอกนะก็มันมีบัญชีเงินเก็บกับบัญชีที่เขาใช้ประจำจริงๆอ่ะยายอ่ะเดือนนึงอ่ะเขาบอกพี่เขาใช้อยู่จริงๆประมาณ 5,000 เองแต่เราอาจจะเอาเงินอ่ะตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยมาประมาณ 20,000 ถ้ารวมๆนะมันจะมีพี่นัท 5,000 พี่ชัด 5,000 ของเราอีก 13,000 ถูกไหมมันก็ประมาณ 23,000 ก็เอาแค่ จริงเราก็ลองคุยแล้วกันว่าเขาอ่ะอยากเก็บไว้ใช้เดือนละ 13,000 มันเยอะไปไหม แต่ยายเขามองว่าเยอะไปก็เราก็อาจจะจ่ายเข้าบัญชีนี้ส่วนหนึ่งอีกบัญชีหนึ่งส่วนหนึ่ง
แล้วเงินซองอันนี้พี่เอาไปฝากแล้วใช่ปะ
เก็บหมดแล้วแล้วพมดูแล มีหน่วยงานที่เสื้อชมพูนั่นแหละ เขาจะเป็นคนดูแลให้คือเงินเก็บของยายมันจะดีอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะได้ใช้ตอนที่เขาเจ็บป่วย
ครับ
จะไม่ได้แบบว่าลูกมาหรือว่าคนอื่นก็ได้อะมาลุมถึงเงินอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีนะแล้วมีหน่วยงานดูแลมันก็จะดี นะของเราก็เหมือนกันตั้งกลุ่มไลน์กับครอบครัวไว้
ครับ
แล้วก็เวลาเราจ่ายอะไรไปเราก็ลงสลิป
ครับ
แล้วก็เวลาให้เขาไปสร้างอะไรก็เขาลงบิล
ครับ
ดีไหมมันแฟร์ต่อกันดี
ผมว่าเดี๋ยวผมไปอุดรเลยดีกว่า
ดีดีอุดรจะไปก็บอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่ประสานหน้างานไว้ให้
หา ครับ
ที่นู่นผู้ว่าผู้การน่ารักหมดมีคนนิสัยดีหมด
ได้พี่
โอเค
แต่
นะ
เห็นยายเขาบอกเขาจบนี่เขาไปเลย
ใช่ก็พี่ให้ไปเลยเพราะนอนนี่ไม่ได้หรอก นอนนี่อันตรายเขาไม่อันตรายพวกเองนะแต่หมายถึงคนอื่นเขาเคยโดนปล้นบ้านเดี๋ยวเวลาแกนอนเนี่ยเขารู้ว่ามีตังมีอะไรแล้วเดี๋ยวมา
ครับ
แกอันตรายนึกออกใช่ไหม
ได้ผมต้องไปเปิดสองบัญชีใช่ปะให้ยาย
บัญชีเดียวบัญชีหนึ่งเขามีแล้วเมื่อวานแล้วก็อีกบัญชีหนึ่งเก็บไว้ก็ได้แล้วก็เขียนว่าบัญชีเงินฝากประจำ อีกอันหนึ่งเป็นบัญชีเงินใช้รายเดือน
สองบัญชี เปิดสองบัญชีใช่ไหม ได้
ไม่เราเปิดแค่บัญชีเดียว
นะ
พี่การเปิดไว้บัญชีแล้ว
บัญชีหนึ่งก็แต่เอาบัญชีนี้เก็บไว้เก็บข้อมูลไว้
อ๋อให้
ของพี่กันอ่ะปิดฝากประจำ
อันนี้ไปเปิดคือรับโอนเงินจากพวกผม
ทุกเดือน เราจะได้รู้ว่าเราต้องใช้บัญชีไหนในการรับโอน
ครับ
ก็
ได้
ให้บัญชีพี่กันอ่ะ เป็นบัญชีประจำไปเลย
เออ
แล้วอันเนี้ยคือของเอ็มอ่ะเปิด
ถูกต้อง
เราเป็นรายเดือน
ไว้ให้เขาใช้ เป็นรายเดือน
ต้อง
ครับได้ครับพี่
นะ ก็ดูแลเขานะหลังจากนี้ต้อง
ไม่ขอเป็นหลานยายแล้ว
พวกเราดูแลแทนแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะพอมันเกิดเรื่องแบบนี้แล้วพวกเราเป็นแบบนี้มันก็โอเคนะพี่ว่าดีแล้วล่ะ
ไม่มีใครตั้งใจนะพี่
พี่รู้แล้ว
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆมาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนขอบคุณค่ะ ไลโอแชมพูปิดผมขาวที่พี่หนุ่มกรรชัยการันตีลิงก์สินค้าใต้คลิป